สวัสดีครับสำหรับ เพื่อนๆชาวเกษตรนะครับที่ติดตามผลงานของสวนเกษตรป้ามะลิและกิ่งพันธุ์มะกรูด หรือว่ากิ่งพันธุ์ไม้นะครับหรือพูดง่ายๆว่าสวนเกษตรป้ามะลิจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมนะครับ มี ลูกค้าหลายท่านนะฮะสอบถามมานะครับว่า ปลูกนะครับ มะนาวโห่หวานนะครับมะนาวโห่หวานนะครับ หรือว่ามะนาวโหสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ปลูกแล้วจะออกลูกจริงไหมถ้ามีเพื่อน ชาวเกษตรสอบถามมากันเยอะนะครับอันนี้เราเป็นต้นต้นต้นแม่พันธุ์ของเรานะครับ นะครับ ผมก็ได้ ทำการปลูกทดลองนะฮะเพื่อที่จะมาสาธิตให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้ได้ทราบนะครับว่าผมก็นำจากถุงก้าถุงกิ่งพันธุ์นะครับมาปลูกลงกระถางให้ดูนะครับหลังที่อยากปลูกมาได้ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ ต้นก็จะเริ่มออกดอกแล้วครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์เราเป็นกิ่งพันธุ์สายพันธุ์ดีเราคัดแบบพิเศษนะครับ มีการขยายพันธุ์แบบถูกหลักการนะครับแล้วก็เจริญงอกงามดีนะครับต้นแม่พันธุ์นะครับสมบูรณ์มากนะเรามีอยู่ ไม่กี่ต้นนะครับแต่เราก็สามารถนำมาปลูกลงกระถางกันนี่นี่จากถุงดำที่ไซส์ที่ เพื่อนๆได้สนับสนุนจากสวนเกษตรเรานะครับเราก็จากเหมือนกิ่งที่ส่งให้กับลูกค้านะครับนำมาปลูกลงกระถางนะครับจะเห็นว่านะครับบางบางต้นก็เริ่มออกดอกนะฮะเนี่ยจะเริ่มจาก เริ่มเริ่มจากดอกตูมๆนะครับ นะครับเนี่ยครับจะเริ่มดอกตูมดอกบานนะครับ ดอกออกเป็นช่ออย่างนี้ครับเยอะแยะมากมายนะครับหลังจากนั้นก็ติดผลนะครับเนี่ยฮะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็อาจผลอาจจะ ยังไม่สุกนะครับตอนนี้ยังไม่สุกก็เริ่มติดนะจะเห็นว่านะฮะทุกต้นที่ ที่ปลูกนะครับ นะครับ นะครับเริ่มกำลังออกดอกครับแต่ทุกๆต้นนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้ฮะกำลังกำลังแตกยอดพร้อมกับที่จะแตกออกเป็นดอกนะครับเนี่ยครับ นะครับเนี่ยครับเอามาใกล้ๆนี้ฮะเนี่ยครับหลังจากที่ออกเป็นยอดอ่อนปุ๊บก็จะออกเป็นดอกอย่างนี้ฮะดอกตูมๆแล้วดอกบานดอกนี่หอมมากนะครับหอมยิ่งกว่าดอกมะลิอีกนะครับ นะครับนะครับเนี่ย จะออกดอกเต็มไปหมดนะครับนะครับ นะหลังจากที่ นี่ครับ เห็นจะท่านจะเห็นว่าเป็นยอดอ่อนๆใช่ไหมครับจากยอดอ่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นดอกตูมและเป็นดอกบานนะครับ นะครับเนี่ยฮะเต็มไปหมดแล้วฮะนี่นี่บานแล้วครับอันนี้จะเห็นว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะนี่ติดติดผลแล้วเห็นไหมครับนี่ฮะติดผลแล้ว เนี่ยครับสองเดือนฮะหลังจากที่ผมนำ กิ่งตอนที่อยู่ในถุงดำที่พร้อมจะส่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ มาปลูกลงครับบางคนมีหลายท่านนะไม่แน่ใจกลัวถูกหลอกครับ ผมเป็นสวนที่ กิ่งพันธุ์คุณภาพมีชื่อเสียงนะครับ นะครับ เคย ออกรายการทีวีนะฮะนั่นไม่ต้องกลัวครับนี่ครับมีออกให้มีออกลูกให้นะฮะบางคนบอกว่าไม่แน่ใจกลัวถูกหลอกครับนี่ครับมะนาวโหหวานจริงหรือนะครับตอนนี้ยังไม่สุกนะจะเป็นสีสีออกเขียวนะครับเมื่อสุกแล้วนะครับ จะเหมือนกับ อี พี แรกนะครับลูกออกสีชมพูเหมือนแอปเปิลฟูจินะครับหวานหอมนะครับ นะฮะนี่นะครับอย่างนี้ท่านจะเห็นว่านะครับมีลูกจริงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยฮะถ้าลูกเล็กๆจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะเนี่ยนะฮะมีดอกนะครับ มีลูกนะครับ นะฮะทุกต้นนะเกือบนะครับหลังนี้ที่ผมปลูกได้ประมาณสองเดือนกว่าเองฮะมีแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านบอกว่าขอปลูกเอาแบบมีลูกเลยไหมราคาเท่าไหร่ก็สู้นะครับนั่น ลูกค้าใจถึงอีกนะครับผมก็จัดทำให้ฮะ ตามใจลูกค้านะครับนี่ครับ นี่ฮะจากถุงจากถุงดำนะครับมาปลูกลงเป็น ในกระถางครับราคาอาจจะขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าเราผมต้องเอามาดูแลอีก เป็นสองเดือนนะครับนะครับจะเห็นว่านะฮะ มี นะฮะมี ลูกเป็นอย่างนี้นะฮะนะฮะ นะครับนะครับเนี่ยลูกอย่างนี้นี่ยังเขียวอยู่ฮะเดี๋ยวมันจะค่อยๆยังไม่ใหญ่นะยังไม่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะถ้าโตเต็มที่นี่ ก็นะฮะลูกประมาณลูกท้อนะฮะนะครับนะครับนะครับดอกสวยนะครับกลิ่นหอมนะครับ นะครับเนี่ยผม นะครับจาก จากต้นจากแม่พันธุ์ผมก็ขยายมานะครับนะครับ นะฮะก็อันนี้อันนี้ผมเอามาทำปกตินี่ก็จะทำเป็นถุงดำอย่างเดียวนะฮะส่งเพราะว่าในการส่งจะง่ายนะครับถ้าเป็นกระถางน้ำหนักจะเยอะนะครับค่าส่งอาจจะแพงนิดนึงครับแล้วแล้วก็ราคาพอหลังจากที่ผมนำมาปลูกแล้วเนี่ยกิ่งก้านสาขามันก็จะเยอะนะครับราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับครับสำหรับท่าน ท่านใดสนใจนะครับติดตามได้ในสวนเกษตรป้ามะลินะครับ นะครับผมมีให้ดูครับนี่ครับนี่ทำให้ดูนะครับท่านให้ท่านเห็นนะครับแก้ข้อกังขาที่ว่าปลูกแล้วจะออกลูกจริงไหม นะครับจะถูกหลอกไหมนะครับนี่ครับผมทำให้ดูนะครับมีนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็ผมจะรอให้มันสุกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่สุก ก็ดูลูกเขียวๆกันไปก่อนนะครับดูลูกเขียวๆกันไปก่อนนะครับนี่ครับนะฮะจะเห็น นะครับงดงามนะครับสวยฮะเป็นไม้ประดับก็ได้ นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย ผมซูมนะ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ อ่าครับผม นะฮะ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับปลูกกินก็ดีนะฮะไม่เหมือนใครนะครับรับรองได้ไม่เหมือนใครนะฮะ ผมผมคัดแต่กิ่งพันธุ์ ดีๆงามๆนะครับผมเลี้ยงอย่างสมบูรณ์ดีนะครับก่อนที่ผมจะนำไปขยายพันธุ์นะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับครับเดี๋ยวติดตามนะครับผมจะลงให้ดูเมื่อเอ่อ มะนาวโหหวานผมสายพันธุ์ญี่ปุ่นถ้าเมื่อถ้าเมื่อไหร่สุก ถ้าเมื่อไหร่ออกเริ่มออกสีชมพูเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ดูในเวอร์ชั่นต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับถ้าท่านสนใจก็ โทรติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับสวนเกษตรป้ามะลิ จังหวัดสุโขทัยครับสวัสดีครับ